เชียงยงเปนตัวสบายดีทุกคนอันนี้เขาเอิญคาร์โลเยียมเราเลยเรียนเรียนเนาะเบางหางเัินที่บางมัอสตัวหน่อยอันนี้เขาชีเอาไปเฮ็ดลาบเนาะแล้วก็อบเขยโกยจนได้เขาชีพาทุกคนไปสวนมันเนาะอันนี้เขาก็ะชิลุกไปตลาดก่อนเนาะ ยวไปตลาดอาจจะบริหารให้เบิง่งเพราะว่าไปฟา้าขึ้นส่วยอเ,เอาทุกคนตอนนี้เขาก็ได้มาหอดนานแล้วเนาะเขามาปลูกมันมันนี้ <c oughs> ตอนนี้ก็มาหอดนานแล้วเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งเนาะแต่ว่าไ้ไปการแล้วบูมูซัว่าฝนตกก็จ <c oughs> ิมีคนมาปลูกมันลาย <c oughs> แ,แต่ละสวน <c oughs> นี่คุณกะก็จะมาปลูกมันกัน,กน tôm nò à? Bột tôm cái tí nó bạn. Ông bắt tay vào. Nam dù không nào lại nữa <laughs> ຕ້ອງມີປາແລ້ວເນາະອີ່ພໍ່ເອົາຕົ້ງມາໃສ່ເອີຈຸກະອາກະຕົตอนมันลงนี่เด้สปะขึ้นแล้วกะມາລອບໃຫ້ໃຫ້ຕົ້ງເມືອบນມື້ນີວ ก็ยังกระกระโดดอ๋อเฮ้ยเพื่อนจ้านายเขาจะชิ้นไปปลูกมันแล้วชิปูยู่ฟูตัวนี้แหละทุกคนฟูตัวนี้เนาะกินข้าวก่อนเนาะเพราะว่าอยางบได้กินข้าวเซ่ไปตอนนี้เขาก็กำลังชิ้ไปปลูกมันแล้วเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งวิธี phụ mà nó ทุกคนตัวนี้เขาก็ได้ขึ้นมาพูแล้วเนาะเราจะบดใส่เกือเพราะว่ามันดินมันเหนียวเนาะฝนตกใส่ขอจับนี้กอนเันสิจับเป่าตัวนี้ได้เนาะยมีกลางมันอันนี้ก็จะเป็นบอนีิเฮาเซ่ยาเนาะจิบจิบมันก็จะปุ้งแล้วเนาะทุกคนนี่เป็นนอนเป็นโนอนละ ຫມົດຜົນຊິໂຕຂ້າທັງກສີວິແຮອນນີ້ກຈປັນພວກມັนນາກໍິປົ້ມປມນລ້ນາປົດລນາ ไหวครับหมักหมอนมายุทธระนี่กูแย่งอีสิกูมือมันอีตะก้าเนาะหลานี่ลําอริโยกนี่อยู่นี่ลําอัดจิกลายยอมมนเฮาก็จะใส่แบบนี้เนาะ4บาดอันแล้วเฮ็ด2อันแล้วมือก็ก้อนอีกตัวบ่ซึม กมาบลับปลุกอิจิ <c oughs> ุ่ใมใช่ <c oughs> ออแม,ม,ม,ม่ปอนนอนหวอซีถมอ่มดีกมางงดีก็มามั้งมือเสริมนดี๋ก็มาปลุก่ะจะด้วยแม่งมั้ ตรงตียนสีเขียวคู่ใจ อด so ี๋ยหนาวตัวทาเขาก็จิปลูกใส่เนาะจะปลูกแบบนี้เนาะจนว่าเล้ยวนะนองคาก็มือยคามือเปลดังเดี๋นี้หลดแล้วเดีอลงก็บนะฮะ the pot นี่แล้วเนาะอันนี้จะเป็นวิธีปลูกทางพี่เนาะบางคนก็นชิปูกแบบต่างกันแต่ว่าเขาปลูกแบบนี้มาตลอดเนาะมาบบกตันตูม้มาเมนี้เขาเช็ดแกงเนอะกินสวย นอตัวเห็นยวนหลังหลังเฮือนหลังบ้านท่านเอาิไปเอาอีฟอไปเอาก่อนแหละวันนี้กาแฟบดเนอเห็ดยบกสบายบุฮอนบุเดะ ยนดปูดมักนาะเายนยูซือยนสําเหนื่อยเฮาย่นมาแต่สําเหนื่อยเฮาก็สิปลูกแบบนี้เนาะจนว่าเหลวสวน่เลยเนาะแล้วก็ยังอีกส่วนนึงเนาะจงให้อปลูกักยสบายใบ่ได้อันพื้นภู บ้านไม่เขาเนาะเลยเสียวขี้จุ๋ยเขาต้องไดีไซน์โซนสงเพราะว่ายามันบกยามันสิตายเนาะยามันบกปุงแต่ว่าตัวเขาปลูกก่อนหน้านั้น ปง่งิดแล้วเนาะขนาวปูกแบบนี้มันกะดีกว่าเขาปูกแบบปักแล้เนาะเพราะว่าคันฟ้าแดดบางเทือมันกะบวต่ายนะเพราะว่าดินมันยังซุ่มอยู่เนาะ อีแม่เป็นคนปนฮองเป็นคนถมกิดสมาชิกของมือนี้ก็มีนักเขยแล้วก็ลูกเราเนาะ ແມ່លកាថោតលោកអាយមកលើករកអនុម័យ